จะบอกให้นะ เชิญทำเลย สเต็ปโหดไม่มีโทษ อ่ะมาครับเดี๋ยวผมจะเอาแล้วนะ
มาไอ้ที่อ่ะกูจะปิดเสียงกูปิดมาหัว
แปดแปด
เอาเลยเอาเลย
แปดอ่ะเอาแล้วเพื่อนหนึ่ง
เอาเลยเพลงดังๆนะเพลงดังๆนะเพลงไม่ค่อยดังเว้ย
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้ ปิดหูเลยปิดหูเลย มา เออ เออ ไอสัตว์ สเต็ปโหดกับดีมเฮดไอเหี้ยกูให้แก๊งละแปดบาร์ ไอ้เหี้ย คุย เหี้ย เหลือทั้งคู่ กูเลยจัดให้สิบหกบาร์แบ่งครึ่ง คนละแปด วันนี้มาถึงคิวมึงแล้วสเต็ปโหดแม่งเล่นไฟที่กูนึกว่าตะเข็บโดดไม่อยากด่าเยอะเดี๋ยวแม่งก็เก็บกดเพราะกูด่าแกมึงทีแก๊งมึงก็เจ็บหมดไอ้เฮียจัดอัพคอมมามึงก็ไม่ช่วยไอ้มอนบอกกูเอามาเลยต่อให้ด้วยมอนตีหลังทีจัดก็หนีไปไล่กล้วยตอนนี้กูด่าอยู่กูเลียงคำแบบไล่ลุ่ยไอ้สัตว์สเต็ปโหดไอ้เฮียเด็กหน้าใหม่ยังไม่พอนะหัวแก๊งแม่งก็ยังจะหน้าไข่ทำตัวโกนส้นตีนกูบอกเลยโคตรหน้าใส่ DMH กูคือคิงส่วนมึงแค่ขี้ข้าใหม่ส่วนไอ้เฮียเฉินมึงไม่มีเฮียอะไรดีเจอคนนอกแก๊งบูทไม่ใส่ไม่มีไมตีกูบอกเลยนะคนแบบนี้กูจะไล่ไกลๆตีนมึงมันแค่เด็กหัดพี่เก็ตกูไม่ใยดีกูกลับลำมาด่ามึงต่อ DMH ในแก๊งมึงแต่ละตัวก็ยังจะติดนมเม็ดได้ตีนพี่เขือไปพวกมึงก็คงเฟสตื่นสักทีนี่ยุคใหม่ยุคนี้มึงคงเละสันดานเดิมๆเลื้อนฟรีวลีนำต่อให้สองม่อนมึงก็ยังจะโดน เจ ซี ที ปรับไม่ค่อยเต็มจังไอ้เหี้ยตามโดนค่าทีเอจะถามไม่ฟรีจังไอสัตว์เป็นที่ไรชอบทำตัวยีราฟเล่นไข่นอกคุยนอกสเต็ปโหดไม่มีครับเล่นแบบนี้ผมบอกเลยอ่ะไม่ดีนะแต่ไม่เป็นสเต็ปโหดเลยนะสเต็ปไม่ซีนะแก๊งมึงไม่มีเฮียอะไรดีมีแต่อีโก้กูขอให้เล่นไปแดงแล้วมันจะไม่มีโชคทุเรศทุเรศแบบนี้เล่นแบบไม่ซีโร่จะบอกนะสเต็ปโหดจนทำเลยจะไม่มีโทษ
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอาใหม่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 
เออ เออขอขอขอใหม่กันครับ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่แบบแก้หน่อยไหมไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่มันมันไม่มีใครแบบบ้านนี้หรอก เฮ้ย เออ แก้หน่อยแก้หน่อยเอาใหม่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 
เซต
ใหม่
จำไม่ได้
มันมันแก้ตรงตรงตั้งแต่พี่เฉินก่อนเลย
หรอ เล่นเดิมพัน
มันแก้ตรงตั้งแต่พี่เฉินเลยเหมือนเหมือนจะแบบนิดนึงมันจะติดนิดนึง
ส่วนไอ้เฮียเฉิน มึงไม่มีเฮียอะไรดี เจอคนนอก บูทไม่ใส่ เจอข้างนอกบุ๊ไม่ใส่แม่งไม่มีไมตรี
โฮมเดทที่อะไรใครมาเบิร์กโฮม
<laughs> อ่าเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับใจเย็นครับ
รอครับใจเย็นใจเย็นโอ้โหใครมันจะแบบอันนี้โอ้โห
เออ กูบอก กูบอกเลยคนแบบนี้กูจะไล่ไกลๆตีนมึงแค่มา
อันนี้มันสุดเลย stream พวกแรปเปอร์ยังไม่ทำแบบนี้เลย
มึงมันแค่เด็กหัด พี่เกตกูไม่ใหญ่ดี โดนไป พันเซต ได้ตีน ชิมตีนพี่เขือไปพวกมึงก็คงเฟสแต่สักทีนี่ยุคใหม่ยุคนี้มึงคงเละสัตว์แล้วนะ เดินวลีนำ ต่อให้สองม่อน
ว่านะ
มึง มึงก็โดน
ปล่อยปล่อย เก็บไปแล้วนะ
หนูเจกูตีพัง โดนปรับ โดนปรับ ได้ไม่ค่อยแคร์สเต็ปโหดกูมีตัง ไอ้เหี้ยตั้มโดนฆ่าที่ไอ้จัดแถบไม่ฟรีจัง
สามแปด
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรชอบทำตัวยีราฟเล่นขายนอกคุยนอก ขายนอกคุยนอก ขายนอกคุยนอกสเต็ปหกไม่มีคาเล่นแบบนี้ผมบอกเลยไม่ดีนะ แต่ไม่เป็น ไม่เป็นไรสเต็ปโหดอ่อนให้สเต็ปโหดไม่สี่นะ แก๊ง ยังไม่มีอะไรดี แก๊ง แก๊งมึงมีแต่อีโก้ กูขอให้ไปเล่น ขอให้เล่นแล้วโดนใบแดง เอาโดนแบบ ไม่มีโชค เล่นทูเล่นทุเล่นทุเล่นเล่นแบบไม่ซีโร่จะบอกให้นะเชิญทำเลยสเต็ป โหด อ่ะนี่ครับเสร็จแล้วครับ ห้าร้อยพอไหมไอสัตว์ไปกับนครชัยแอร์คืออะไรครับพี่โดผมเป็นแรปเปอร์ครับ มา <coughs> diss track diss track สเต็ปโหด DMH อย่า ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย แก๊งแม่งก็เหี้ยกันทั้งสองอ่ะถ้าให้พูดตรงๆมา วันนี้มาถึงคิวมึงแล้วสเต็ปโหดแม่งเล่นไฟที่กูนึกว่าตะเข็บโดดไม่อยากด่าเยอะเดี๋ยวแม่งก็เก็บกดเพราะกูด่าแก๊งมึงทีแก๊งมึงก็เจ็บหมดไอ้เฮียจัดอัพคอมมาก็ไม่ช่วยไอ้มอนบอกกูเอามาเลยต่อให้ด้วยมอนตีหลังทีจัดก็หนีไปไล่กล้วยตอนนี้กูด่าอยู่กูเลียงคำแบบไล่ล่วยทำตัวโกส้น ข้ามแบบเออขอมันข้ามครับ เดี๋ยวขอใหม่นะเพราะว่าตะกี้มันเผลอข้าม เฮียทำไมกูโหดอย่างงี้วะสี่สิบนาทีแค่ครึ่งชั่วโมงกูสามารถทำได้อย่างนี้เลยเหรอวะ เออมึงใจเย็น <coughs> มา เดี๋ยวสเต็ปโหดก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปต่อที่ DMH วันนี้มาถึงคิวมึงและสเต็ปโหดแม่งเล่นไฟทีกูนึกว่าตะเข็บโดดไม่อยากด่าเยอะเดี๋ยวแม่งก็เก็บกดพอกูด่าแก๊งมึงทีแก๊งมึงก็เจ็บหมดไอ้เฮียจัดอัพคอมมาก็ไม่ช่วยไอ้มอนบอกกูเอามาเลยต่อให้ด้วยมอนตีหลังทีจัดก็หนีไปไล่กล้วยตอนนี้กูด่าอยู่กูเลียงคำแบบไล่ล่วยไอสัตว์สเต็ปโหดไอ้เฮียเด็กหน้าใหม่ยังไม่พอนะไอ้เฮียหัวแก๊งก็หน้าไข่ทำตัวโกส้นตีนกูบอกเลยโคตรหน้าใส่ DMH กูคือคิงส่วนมึงแค่ขี้ข้าใหม่ส่วนไอ้เฮียเฉินมึงไม่มีเฮียอะไรดีเจอคอนนอกบูทไม่ใส่แม่งไม่มีมิตีกูบอกให้เลยคนแบบนี้กูไล่ไกลๆตีนมึงมันแค่เด็กหัดไอสัตว์พี่เกตกูไม่ใยดีกูกลับเรามาด่ามึงต่อ DMH จะไม่ได้หรอเล่นน้ำพันโดนไปพันเซตชิมตีนพี่เขือไปพวกมึงก็คงเฟสตื่นสักทีนี่ยุคใหม่ยุคนี้มึงคงเละสันดานเดิมๆเลื้อนฟีวลีนำต่อให้สองม่อนเลยมึงก็โดนเจตีพังโดนปรับได้ไม่แค่แคมกูมีตังไอ้เฮียตั้มโดนฆ่าทีไอ้จัดถามไม่ฟรีจังแล้วมึงเป็นเฮียอะไรชอบทำตัวยีราฟขายนอกคุยนอกสเต็ปโหดไม่มีครับเล่นแบบนี้ผมบอกเลยไม่ดีนะไม่เป็นไรสเต็ปโหดอ่อนให้สเต็ปโหดไม่ซีนะแกงไม่มีเฮียอะไรดีมีแต่อีโก้ขอให้ไปเล่นแล้วโดนใบแดงเอาโดนแบบไม่มีโชคเล่นทุเล่นทุเล่เล่นแบบไม่ซีโลกจะบอกให้นะเชิญทำเลยสเต็ปโหดไม่มีโทษ ไม่เอาละไอ้เหี้ยไม่เอาอีกรอบแล้วครับได้ไหมครับ เอาเอา beat ฟรีเอาไอ้เหี้ยให้กูไปซื้อเหรอ ไอ้สัตว์ เอา ไฟท่วมรามไอ้สัตว์เอาดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดอัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้สเต็ปโหดเป็น react เดี๋ยวดูก่อนนะสเต็ปโหดมัน มีใคร stream ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ DMH เขา react ด้วย ไม่มีเลยวะสงสัยต้องให้ DMH react ละ เอาใครดีเนาะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใครดีวะ
ขอบคุณคนดูจากบางรามด้วยนะครับ
ต้องให้เขา react ว่ะ ส่งให้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอัดก่อน สองหัวจริงนะ เออ ไม่เป็นไรสองหัว เอา beat นี้แหละเนาะ แล้ว beat นี้ดีวะ เอา beat นี้แหละ นี่ผมก็โหดเหมือนกันนี่ว่ะเอ้ยเฮียแป๊บนึงบอกเนี่ย แม่ให้ไปร้าน ไหน หนู แปลงไฟล์ก่อน ไอ้เหี้ยผมว่าเพลงนี้ถ้าลง YouTube ดังว่ะแต่ละเพลงที่ผมทำแม่งมีแต่คมๆนะ อย่านะอย่านะทำไมอ่ะ แล้วมีประเด็นอะไรอีก อ่ะให้เฟกก็ได้ให้เฟกก็ได้ให้เฟกก็ได้ เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คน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 ขวาโสด
ขวาไหน
ขวานี้ครับ
โต
ฮะอยู่อยู่จังหวัดอะไร
ให้ทายดีกว่า
ไม่รู้บอกมาเลยจะไปรู้ไหมล่ะ
อุ้ย
อยู่อุดร
ชื่อฟิวเหรอ
เฮ้ยคนคนคนดูครับไอเฟกดิสกลับอย่างดีแต่งเพลงดิสดีเพลงอย่างดีอ่ะแต่งแล้วเดี๋ยวกูให้ทีนึงเดี๋ยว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 กูไปอันนี้ก่อนคุยกับอันนี้ก่อน อ่ะรอบท้ายนะรอบท้ายนะ อ่ะมา วันนี้มาถึงคิวมึงและสเต็ปโหดแม่งเล่นไฟที่กูนึกว่าตะเข็บโดดไม่อยากด่าเยอะเดี๋ยวแม่งก็เก็บกดเพราะกูด่าแก๊งมึงทีแก๊งมึงก็เจ็บหมดไอ้เหี้ยจัดอัพคอมมาก็ไม่ช่วยไอ้มอนบอกกูเอามาเลยต่อให้ด้วยมอนตีหลังทีจัดก็หนีไปไล่กล้วยตอนนี้กูด่าอยู่กูเลียงคำแบบไล่ลุ่ยไอ้สัตว์สเต็ปโหดไอ้เหี้ยเด็กหน้าใหม่ยังไม่พอนะไอ้เหี้ยเขือแม่งก็หน้าไข่ทำตัวโกนส้นตีนกูบอกเลยโคตรหน้าใส่ DMH กูคือคิงส่วนมึงแค่ขี้ข้าใหม่ส่วนไอ้เหี้ยเฉินมึงไม่มีเหี้ยอะไรดีเอาแต่บูทไม้สัตว์ไม่มีไม้ตีคนแบบนี้กูจะไล่ไปไกลๆตีนมึงมันแค่เด็กหัดไอสัตว์พี่เก็ตไม่ใหญ่ดีกูกลับลำมาด่ามึงต่อ DMH จำไม่ได้หรอเล่นเดิมพันโดนไปพันเซตชิมตีนพี่เขือพวกมึงก็คงเฟรชตื่นทักทีนี่ยุคใหม่ยุคนี้มึงคงเละสันดันเดิมๆเลื้อนฟีวลีนำต่อให้สองม่อนเลยมึงก็โดนกูตีพังโดนปรับได้ไม่ค่อยแค่กูมีตังไอ้เฮียตั้มโดนฆ่าทีไอ้จัดถามไม่ฟรีจังแล้วมึงเป็นเฮียอะไรชอบทำตัวยีราฟขายนอกคุยนอกสเต็ปโหดไม่มีครับเล่นแบบนี้ผมบอกเลยไม่ดีนะไม่เป็นไรสเต็ปโหดอ่อนให้สเต็ปไม่ซีนะแกงไม่มีเฮียอะไรดีแกงมีแต่อีโก้ขอให้ไปเล่นแล้วโดนใบแดงเอาแบบไม่มีโชคเล่นทุเรศทุเรศเล่นแบบไม่ซีโลกจะบอกให้นะเชิญทำเลยสเต็ปโหดไม่มีโทษ สิบหกบาร์ ด่าสองแก๊งไอสัตว์เพราะว่าคิงจริงๆคือกู เฮีย กูด่าสองแก๊งเลยเพราะคิงจริงๆมันคือกู
Could be. And how careless we could be.